เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไปเป็นคำถามชวนคิดหน้าที่ 224 นะครับ ข้อที่ 2 มีแรงกระทำต่อวัตถุที่มีน้ำหนักน้อยมากดังภาพ จะทำให้วัตถุมีการหมุนหรือเกิดโมเมนต์ของแรงอย่างไรครับผม การหมุน เราต้องดูว่าโมเมนต์รวมเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับผม โมเมนต์รวมก็คือเอาโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาลบกับทวนเข็มนาฬิกาครับผม โดยโมเมนต์เนี่ยก็คือ หรือเอาด้านที่เยอะกว่าก็ได้นะครับผม แล้วโมเมนต์รวมมีค่ามากกว่าไปทางไหนก็คือจะหมุนไปทางนั้นนะครับ โมเมนต์ก็คือเท่ากับแรงคูณกับระยะทางตั้งฉาก จากแรงไปจุดหมุนนะครับผมเอาละครับเราก็ลองใช้สูตรนี้ไปหาโมเมนต์ของแต่ละแรงกันเลยดีกว่า โดยเราก็จะได้ว่าโมเมนต์ของ F1 นะครับ โมเมนต์ของ F1 เท่ากับ 2 นิวตันก็คือเป็นแรงคูณกับระยะทางตั้งฉากกับแรงไปจุดหมุนนะครับผม ก็คือเป็น 2 นิวตันคูณกับดูนะครับว่าจุดหมุนอยู่ที่ไหน จุดหมุนเนี่ยอยู่ตรงกลางนี้ใช่ไหมครับผม ก็คือระยะทางเนี่ยก็คือ 3 เมตรเท่านั้นเอง ก็คือเป็น 2 คูณกับ 3 ครับ ก็จะได้เป็น 6 นิวตันเมตรนั่นเองครับผม โดยถามว่ามีทิศทางไปทางไหนนะครับ เราก็ทำการวนจากหัวลูกศรเนี่ยขึ้นไปตามทิศทางของลูกศรทิศทางของแรงครับ แล้วก็กลับมา ก็จะได้ว่าทิศทางเนี่ยเป็นทิศวนไปทางขวานั่นเอง ก็คือเป็นทิศตามเข็มนาฬิกาครับ ตามเข็ม แล้วเราก็มาดูโมเมนต์ของ F2 กันต่อครับ โมเมนต์ของ F2 นะครับ ก็คือเท่ากับแรงคูณกับระยะทางตั้งฉากกับแรง F2 เนี่ยมีค่าเท่ากับ 2 นิวตันใช่ไหมครับ แต่เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะทำไม F2 ถึงไปทำให้เกิดแรงตรงจุดหมุนกันล่ะ ซึ่งการทำให้เกิดแรงตรงจุดหมุนเนี่ยก็คือจะทำให้ระยะทางจากแรงไปจุดหมุนเนี่ยเท่ากับ 0 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นโมเมนต์ที่เกิดขึ้นก็คือ 0 นิวตันนั่นเองครับผม 0 นิวตันเมตร ก็คือไม่เกิดโมเมนต์นั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูโมเมนต์ของ F4 โมเมนต์ของ F3 นะครับผม โมเมนต์ของ F3 ก็จะได้เท่ากับ 3 นิวตันใช่ไหมครับ คูณกับระยะทางจากแรงไปที่จุดหมุนก็คือ 2 เมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้น3คูณ2ก็จะได้เท่ากับ 6 นิวตันเมตรนั่นเองครับผม แล้วที่เราก็มาดูทิศทางนะครับ เราก็ทำการวนหัวลูกศรไปที่จุดหมุนแล้วก็กลับมานะครับผม ก็จะได้ว่าทิศทางเนี่ยก็คือมีทิศทางวนไปทางซ้ายนั่นเองครับ ก็คือทิศทางทวนเข็มนาฬิกานั่นเองครับ ทีนี้สุดท้ายแล้วนะครับเรามาดูโมเมนต์ของ F4 กัน โมเมนต์ของ F4 นะครับผมก็คือเท่ากับแรงคูณกับระยะทางจากแรงไปจุดหมุนในทิศตั้งฉากเหมือนเดิมครับก็คือแรงเนี่ย1เมตร1นิวตันใช่ไหมครับผมแรงก็คือ1นิวตันคูณกับระยะทางจากแรงไปจุดหมุนก็คือ4เมตรครับผมบวกกับอีก2เมตรก็คือคูณกับ6นั่นเองครับก็คือจะได้6นิวตันเมตรนั่นเองแล้วเราก็มาดูทิศทางกันครับทิศทางคือลากจากหัวลูกศรไปที่จุดหมุนแล้วก็กลับมาครับก็จะเห็นว่ามันเป็นทิศที่วนขวาใช่ไหมครับผมเนี่ยวนมาทางขวาก็คือเป็นทิศตามเข็มนาฬิกานั่นเอง โดยนาฬิกาของนาฬิกาในบ้านเรานะครับจะทำการวนจากขวาไปซ้ายครับผมซึ่งก็เหมือนกันครับขวาไปซ้ายจากบนไปล่างนั่นเองครับผมขวาไปซ้ายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจากบนไปล่างเนี่ยเป็นซ้ายไปขวาก็คือจะเป็นทิศทวนเข็มนาฬิกาก็คือตรงกันข้ามกับทิศทางที่เข็มนาฬิกาเดินนั่นเองครับผมขวาไปซ้ายแบบนี้ก็จะเป็นตามเข็มนะครับขวาไปซ้ายตามเข็มซ้ายไปขวาทวนเข็มครับผมเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า F1 เนี่ยมีค่าเท่ากับ6นิวตันเมตร <coughs> ซึ่งเป็นทิศตามเข็มครับแล้วก็ F3 เนี่ยเท่ากับ6นิวตันเมตรเหมือนกันแต่เป็นทิศทวนเข็มแล้วก็ F4 เนี่ยเป็นทิศ ตามเข็มครับผมแล้วก็มีค่าเท่ากับ6นิวตันเมตรเหมือนกัน ซึ่งจากทั้งหมดนี้นะครับเราก็จะได้ว่า เราก็จะมาหาโมเมนต์รวมกันครับผม โดยโมเมนต์รวมเนี่ยก็คือเท่ากับ โมเมนต์รวม เท่ากับ ผลรวม โมเมนต์ ตามเข็มนะครับ ลบทวนเข็มครับผม ซึ่งตามเข็มเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าผลรวมของโมเมนต์ตามเข็มก็คือมี F4 ที่เป็น6นิวตันเมตรกับ F1 ที่เป็น6นิวตันเมตรใช่ไหมครับ ก็คือจะเป็น6บวกกับ6แล้วก็ลบกับโมเมนต์ที่เป็นทวนเข็มก็คือมีแค่ F3 ที่เป็น6นิวตันเมตรเหมือนกันโดย F2 เนี่ยทำที่จุดหมุนก็เลยมีแรงเป็น0นิวตันเมตรนั่นเองครับมีโมเมนต์เป็น0นิวตันเมตรครับผม ก็จะเป็นลบ6เพราะฉะนั้นก็จะได้โมเมนต์รวมเนี่ยเท่ากับ6นิวตัน ทิศตามเข็มนาฬิกาครับผม แต่ถ้าได้ค่าคำนวณออกมาได้ค่าเป็นลบเนี่ยก็แสดงว่าผลรวมของโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยมากกว่าครับก็ตอบว่า มีทิศทวนเข็มนาฬิกานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับว่ามีแรงกระทำต่อวัตถุที่มีน้ำหนักน้อยมากดังภาพแล้วจะมีการหมุนหรือเกิดโมเมนต์ของแรงอย่างไรก็ตอบว่า มีโมเมนต์ของ F1 เนี่ยเท่ากับ2คูณกับ3ครับผม2คูณกับระยะทางไปจุดหมุนก็คือ3แล้ว F2 เนี่ยก็คือทำที่จุดหมุนเลยก็คือไม่มีระยะทางไปจุดหมุนก็เป็น2คูณกับ0ก็คือได้0ครับส่วน F3 เนี่ยก็คือมีระยะทางจาก ตัว F3 เท่ากับ3นิวตันเนี่ยไป2เมตรที่จุดหมุนก็คือเป็น3คูณ2เท่ากับ6นิวตันเมตรมีทิศทวนเข็มนะครับผม F4 ก็คือจะมีทิศเป็น 1 นิวตันคูณกับ 6 เมตรนะครับ ก็คือจะได้ 6 นิวตันเมตร ทิศทางก็คือตามเข็มนาฬิกานั่นเองครับ แล้วเราก็เอาผลรวมของโมเมนต์ตามเข็มมาลบกับทวนเข็ม ได้เป็น 6 นิวตัน ก็เลยตอบว่าวัตถุมีการหมุน มีโมเมนต์รวมเท่ากับ 6 นิวตันทิศตามเข็มนาฬิกานั่นเองครับ ก็ขอจบข้อนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจุง